ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์ ยายเมียนมาอยู่ที่ฟาร์มเกษตรสุขทวี ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เราได้รับงบประมาณนะครับจากกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับเรื่องของการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็มาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล นะครับโคกหนองนาของจังหวัดอ่างทองเนี่ยทั้งหมด ห้า รุ่น รุ่นละ สามสิบ คนนะครับก็อบรมรุ่นหนึ่งใช้เวลาถึง ห้า วันนะครับ
คือเราได้รับเกียรติให้เข้าอบรมโคกหนองนานะครับไปอบรมที่ศูนย์การเรียนรู้สระบุรีนะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ท่านให้เกียรติลงมือทำททททำทันทีวันที่
อ่า อ่า รุ่นที่หนึ่ง ทำทันที
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากต้นแบบวันนั้นนะครับวันนี้ได้มาเป็นครูพาทำนะครับท่านธินกรก็ให้ที่ ฟาร์มเกษตรสุขทวีของเราเป็นจุดเรียนรู้ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน
บ้านหนูมีโคกหนองนาสุขทวี จังหวัดอ่างทอง
พัฒนาคนพัฒนาชุมชนพัฒนาชาติ
พัฒนาชุมชน
เงินทองเป็นของมายา
เข้าปลาสิของจริง
แสวงหาพาสุข
คืนชีวิตให้กับแผ่นดิน
แบบพอเพียง
แบบพอเพียง
พอเพียงเพื่อพ่อ
เป็น ใบรับรองว่าผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำขั้นปลอดภัยค่ะ
เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบครับ
วันนี้ธานินทร์ ศรีวิหกถ่ายภาพเยเมียนนวากระจายรายงานจากอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองโคกหนองนาพาสุขเย้